เอาเกวี่หยิบก่อนแล้ว
เอาเราคุณร้องเพลงต่อนะ
เออลองเลย เกวี่หยิบฉลากแล้วหนูไม่ให้หยิบ
เอาพี่เกมาเชียร์หน่อย
มาเชียร์ก่อนแล้วมาเชียร์ก่อน
ทาง
เชียร์ไง
คงไม่จางถึงแม้เหมือนจะนานคนยังคง
หยิบฉลากแล้วหยิบฉลากอ่ะหยิบเลย
ในใจ
เอาหยิบเลยค่ะ
ตัวจะพ้นเข้าไป
อันนี้เหรอ
เอามือล้วงหยิบแล้ว
เมื่อจากก่อน
เอาอันนึงหยิบอันนึงหยิบอันนึงหยิบกระดาษตรงนี้อันนึง
อาจจะย้อนกลับมา ไหว คว้า
เดียว
หา
โอ้ยโย
ทา
อ้าวล้วงอันหนึ่ง
ง อย่าได้รักใคร
อ่ะของใครของใคร
แต่
ไหนไหนไหน
ลอย
หมายเลข4
ที่
เลขอะไรคะเลขอะไร เลข4โอ้โห
แต่ ความจริง
ของใครเนี่ย
ว่างงานที่มันไม่จริงความสุข
แกะเลยแกะเลย
หนูแกะแล้ว
กัน
แกะแล้ว
มันคืออะไร
แกะพี่แกะเลย
ให้หยิบใหม่ก็ได้อันนี้มันไม่เอาอันนี้
ความสุขที่ไม่งดงาม
เออ
แกะเลยแกะ
แกะ
ความ
เลย
เลยแกะเลย
งามที่มันหายไป
เป็นทุนเป็นรางวัลขอ
ความเจ็บปวดในหัวใจ
งพ่อเอง
คำว่า
เป็นทุนรางวัลให้หนูนะ
แกะแกะแกะดูซิได้อะไร
เก็บพี่ได้อะไรเดี๋ยวนี้
แกะมารู้แล้ว
มาลุ้นแล้ว
ขาดไม่เป็นไรฉีกให้ขาดเลย
ฉีกเลยลูกไม่เป็นไร
ที่เคกา
หนูนี่ดวงดีจริง
แล้ว
แกะให้น้องหน่อย
ใช่ไหม
รางวัลใจออกแล้ว
เดี๋ยวเราแกะพี่แกะให้ไหม
พี่แกะ
ไม่แม่แกะให้
ช่วยนะ
ว้าวจะมีได้อะไร คูปองลดอาหารเปล่า
เออฮะ
ใส่
ส่วนลด500 บาท
สตาร์บัค
ตามนะ คืออะไรคืออะไรคืออะไร
ถ้าเป็นที่บริษัทพ่อมีสิทธิ์ลุ้น <laughs> สตาร์บัค
เดี๋ยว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 
อะไรอ่ะ
เลย
ว้ายอะไรวะ
อะไรวะ
อะไรเอ่ยโชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์หน่อย
อ่านสิอ่านสิ
โชว์หน่อย
ข้อหนึ่งทีจะมีรางวัล
อ้าว
ต้องทำไงต้องทำไง
จุบแล้วจุบ
เดี๋ยวพ่อก่อนถึงจะได้รางวัล
หนูจะเอาอะไรคะเดี๋ยวพ่อซื้อให้
อันนี้
ไม่ใช่ลูกอันนี้เดี๋ยวพ่อซื้อให้ต่างหากจะเอาอะไร
จะเอาอะไร จะเอาเค้กใช่ไหมอ่ะพ่อ
เค้กใช่ไหม
เค้กเลยตอนนี้
เดี๋ยวตอนนี้เลยเหรอ
อีอ้าว
เอาวันนี้เลยเหรอ
อ้าว
จัดไปเดี๋ยวพ่อสั่งให้เลย
โอเค
โอเคแค่งั้นงวดรอบนี้เดี๋ยวรออีกชั่วโมงหนึ่งผ่านอีกจับสลากรอบหนึ่ง
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday,
ไอ้เบอร์อยากจะกิน
happy birthday to you.
บอกได้ไหม เป่า
Birthday to you Happy birthday to you
เอ้ birthday
เป่าได้ไหม
Happy birthday
เป่าเลย
เป่าไหมเป่าเลย
ไปด้วยไปด้วย
แกปิดเพลงแล้ว
ค่ะ เป่าเป่า
เออ เปิดเพลงเปิดไฟแกเปิดไฟแล้ว โอเคไปกินเค้กแล้ว
ไปเค้ก
ไม่กันแค่อันนี้
แกที่รักแกที่รัก
สวยงามโอเคไป
หยิบเก็บหยิบ
เกมวิ่งได้รางวัลใหญ่แล้วพี่เกมต่อรางวัลอะไร
อันใหญ่นะ
เลขสอง
หนูได้รางวัลหนูได้เลขเท่าไหร่นะ2อะไรเอ่ย อะไรเอ่ยแกะเลย
เลขสองเลขสองเลข
เลข
เลข
สอง
สอง
รับมอบรับ
2
ละมอละมอเออ
มอบก่อน
โอเค
หนักด้วยหนักด้วยอุ้ยหนัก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 
หนักหนัก แกะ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 
แกะแกะ
ช่วยพี่เกมแกะดู
ช่วยพี่เกมแกะ
อุ้ยของพี่เกมได้อะไรพี่เกมได้อะไร
เฮียอะไร
อะไรอ่ะ
เรียกของพ่อของแม่
จริงๆต้องให้แม่แกะนะ
ไม่อยากเอาอันใหญ่ นี่แหละดีแล้ว
หนูได้ใหญ่ไปแล้วไง
หนูได้รางวัลใหญ่ไปแล้วฉีกเลยฉีกเลย
ฉีกไปเลยลูกฉีกไปเลยไม่เป็นไร
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กี้เหรอ
ช่วยกันฉีกเลย
อะไรนะ เอาช่วยกันดู
รอ
อะไรอ่ะ
โอ้แบน
โอ้โห
โอ้
โอ
ย
กินด้วยกันเลย
้
ชอบไหมพี่เกม
ของเกวี่ที่ไหนของพี่เกม
ของพี
ของพี่เกลของน้องเกลวี่นู่นไงเค้ก
่
นู่นไงของพี่ของเกวี่
ที่วิ่งเค้ก
เกลชอบไหม
ชอบครับ
เอานี้
โอเค
แตกอีก
อันนี้อันนี้อัน
ไม่เบอร์เลย
เอาพี่เกมพี่เกม
เบอร์เลยเบอร์เลยเบอร์เลย
เปิดอะไรเบลายเบลาย
เบอร์สาม
ได้อะไรกัน
เอาเบอร์สามอุ้ยอย่างหนักเลย
เบอร์สาม
เบอร์สามไอ้ของพี่เกมเบอร์สามของเกมวี่เบอร์อะไร
เกวี่เบอร์อะไร
เบอร์หนึ่งเอาเบอร์หนึ่งเอาเบอร์หนึ่งขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะจุ๊บด้วยจุ๊บด้วย ขอแกะได้ไหมแกะได้เลยค่ะ
ครับ อู้หนักหนักหนัก
ยังไม่พอไม่หนัก เกวี่หนักเอาเกวี่แกะเกวี่แกะเกวี่ก่อนเกวี่ก่อนไม่หนักเลยเกวี่ไม่หนักเลยเกวี่แกะเลยค่ะเกวี่แกะเลย
นี่บอกเป็นแบรนด์กล่องสอง
เกวี่อ่านเกวี่แกะเลยค่ะ
อู้
เกวี่แกะหนักสองกล่องเลย
อะไรเอ่ย ของเกวี่อะไรเนี่ย
ใจเลย
แกะเลยค่ะ
เกวี่อะไรเอ่ย
น้องหน่อย
ฮะ
เกวี่เป็นอะไรเนี่ย
น้องหน่อย
อะไรเอ่ย
แก้ว
เดี๋ยวแกะเลย
อะไร
แก้วเหรอคะแกะดูสิแกะดูสิ
แกดูข้างในด้วย
เอาแม่ช่วยมา ไอ้แก้วเหรอ ใช่ พี่แก้ว ไม่หนักอะไร
อ่ะแกะแกะแกะ แกะทั้งแกะทั้ง
ไอได้ไม่
ไม่
ขอ
โทร
ไม่โทรได้ ขอ
ขนม
ค่ะ <coughs> ขันหอนล่อ
หนึ่ง หอรอโอ
โหล
ได้
ได้
ขนม
ค่ะ ได้ค่ะเดิมหนึ่งโหล
โอ้ยขนมหนึ่งโหลเลยเหรอ โอ้
วิ่งเลย
โอ้โหโหลหนึ่งเลยของพี่เกม
เยอะไหม
ของพี่เกมนี่อะไรเนี่ยพี่เกม
เปรี้ยว
เกมได้นมเปรี้ยวโหล
เปรี้ยว
โอ้แบบ
ได้ขนม
แบ่งกันกินไหม
นี่ของเกลไม่เยอะเลยเยอะไหม
เยอะไหม
ให้พ่อดูสิ
โอ้โหลหนึ่งเลยเหรอ อ่ะแค่นี้แล้วบ๊ายบายแล้ว
บ๊ายบาย
<laughs>